พบกับผมToze Channel นะครับกับทะเลที่สุดขีดนะครับในช่วงของกระต่ายเมืองจันทร์นะครับปกติจะมีกระต่ายหมายจันทร์กระต่ายในจันทร์แต่นี่กระต่ายเมืองจันทร์ครับกระต่ายอยู่ในเมืองจันทร์ครับเพราะในผมที่ ตรงศาลจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีกระต่าย แอนนี่ครับกระต่าย น่ารักซะด้วยถนนห้าหลวงนะครับไม่ได้มีข้างเดียวครับมีสองข้าง นี่ครับด้านนี้ก็มีแต่ด้านนี้จะย้อนแสงนิดนึง นะครับเพราะว่าเราอยู่ตรง ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่ครับ ตามเข้ามาครับ เดินตามเข้ามาคืออยู่ไม่ไกลจากบขส.นะสมมติว่าถ้าใครแบบไม่มีรถส่วนตัวมาแล้วนั่งรถมาจากกรุงเทพหรือจากจังหวัดอื่นๆที่มาจันทบุรีได้นะครับ ก็ลงบขส.แล้วต่อมานิดนึงก็ถึงแล้วนั่งรถมาก็ได้หรือว่าเดิน ด้วยตัวเองก็ได้นะครับไม่ต้องนั่งรถอะไรมาเลยก็ได้ นะครับ นะครับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับสวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆจริงๆนะครับ บอกเลยว่า ต้องมาให้ได้สักครั้ง นะครับถ้ามีโอกาส นะครับไหนๆก็แวะมาเมืองจันทร์แล้ว นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมี ศาลหลักเมืองด้วยนะครับอยู่ข้างๆกันเลยซึ่งจะมีค่ายตากสินคั่นอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เข้าได้ทั้ง เขาเรียกว่าอยู่ตรงกลางระหว่างศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็ ศาลหลักเมืองนะครับ ซึ่งเป็นอยู่ในเขต ค่ายทหารซึ่งรถเข้ารถออกได้หมดเห็นไหมครับมีรถเข้ารถออก นี่ครับค่ายตากสิน ครับ นี่ครับ ศาลหลักเมืองจันทบุรี นะครับ
อาจารย์ทำบุญไม่ต้องอายคนสร้างกุศลไม่ต้องอายใครแน่เห็นไหมข้างหลังโบสถ์ให้โรงพยาบาลไป30 ล้านแล้ว
นี่ครับ
แต่เอ็กซเรย์800,000เนี่ยที่เนี่ยทำบุญถ้าเป็นครอบครัวถ้าได้100
แสง จ้าๆนิดนึง
บาทรับเสาหลักเมืององค์หรือจะทำบุญ10 บาท20 บาทก็หยิบได้เลย ถ้า100 บาทได้องค์เหลือ130 องค์ไม่มีแล้วนะหมด
จันทบุรีเจ้าเหลา
เนี่ย
โอ้มีแผนที่ด้วย
อะไรฮะ
นี่ครับบ้านนี้
อ๋อโอนได้ครับสแกนได้
สวยงามมากๆ
ที่นี่ไว้ที่ก็ฮิตชิเนี่ยไปสแกนได้เลยเนี่ยบอกกับน้องเขาเลยที่ก็นั่งอ่ะ สแกนได้เลยเข้ามูลนิธิซื้อกับมือแพทย์ไปโรงพยาบาล
รู้สึกดี ที่มีเธอนั่งใกล้
พี่ก็จะสแกน นะสแกนได้เลยครับ
ๆนี่ครับด้านใน
เรียกว่าช่วยเหลือคนเจ็บป่วยให้โรงพยาบาลหมด
นะครับ
คนเจ็บจะหายคนจะตายจะฟื้นอายุยืนเรื่องมือแพทย์เนี่ยทำบุญ100
ศาลหลักเมืองจันทบุรีครับผม
บาทเศรษฐี100 ล้านขอแสดงความยินดีเดี๋ยวได้รับเสาหลักเมืองก่อนจะไม่มี เนี่ยน้ำมนต์ที่ครับปลุกเสกกับที่ใส่ถุงไม่ได้นะ
รวยรวยรวย
นั่นแหละน้ำมนต์หลวงปู่พกผงเสื่อมหลวงปู่ของหลวงพ่อพระพุทธสมเด็จวรรณรัตน์
นี่ครับตรงข้ามกับศาลจังหวัดจันทบุรีพอดีเลยนะครับโอ้โหสถานที่สำคัญสำคัญ เยอะเยอะนะครับตรงนี้
นั่นปลุกเสกพระไพรีพินาศเสาหลักเมืองบนศาลหลักเมืองที่เห็นในแผ่นป้ายนะปี61แม่จองกันเอาเงินไปรักษาโรคมะเร็ง399
นะครับ
ล้าน รัฐบาลมันก็มีนโยบายหาของรักษาธรรมะ เขาสแกนได้ที่กันเลยนะ เพราะมัน
ข้างๆก็มีหอจดหมายเหตุด้วยนะครับ นี่ครับป้ายตรง ศาลหลักเมือง
ร้อยล้าน
ใช่จะมีคนกดแตรนะครับ
ขออย่าง
ใช่ใช่
ทางบาน โมทนาสาธุขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอักเสียใจถึงฟัก
โอ้ได้คร่าวๆประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผม
ไป
ช่วงนี้ปิดเบรกครับกับกระต่ายเมืองจันทร์ครับ
แสงสว่างปัญญานักเรียน
ที่
หนูเรียนหนังสือต่อไปเนี่ยใครสอบไม่ได้นักเรียน
ศาลหลักเมืองจันทบุรีครับ